ห่างหายไปเสียนานกับการเปิดกิจกรรมนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเปิดกิจละครั้งพอสำหรับใครที่แบบอยากจะแบบพี่ปิงเปิดให้หน่อยอาจัดมาก็ไม่ว่ากันครับผมกับกิจกรรมนี้ฮะ Selectablemilestone 23 UCL and Journeyman Plus 8 นั่นเองฮะนี่บวก8ด้วยนะ Plus 8ด้วยครับผมก็ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราเติม 10,000 ก็เรียกว่า 1 รอบนั่นเองซึ่งเราต้องเลือกได้ว่าเราจะเอาการ์ดแบบไหนเองซึ่งทาง Garena หลังๆมาเนี่ย FC Online เขาก็เลยปรับมาแล้วว่าให้เลือกการ์ดได้เองไปเลยว่าอยากการันตีบวก8หรืออยากจะ6-8 ประมาณนี้ซึ่งเราเลือกเป็นประมาณนี้เลยครับหรือเพื่อนๆเลือกแบบไหนดีเนี่ยลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับใบสุดท้ายนี่เราเลือกเป็นทางหน้าของปี Journeyman แล้วกันก็เรียกว่าเป็นปีใหม่ล่าสุดที่มีบวก8เปิดมาได้เพราะว่า 23 UCL มีกิจมาก่อนหน้านี้แล้วส่วนใบนี้เนี่ยแนะนำว่าการันตีบวก8เอาชัวร์ที่สุดดีกว่าครับส่วนใบนี้เนี่ยเราเลือกเป็นทางด้าน 23U แล้วก็ DC อย่างน้อยเนี่ยเราลุ้นแค่2ปีไม่ต้องมีลุ้น Hard Worker ใบนี้ลุ้น 6-8 นั่นเองนะครับกับ 3-8 เรา 6-8 ชัวร์สุดก็จะติ๊กเป็นประมาณนี้เน้นการตีอ่ะชัวร์สุดแล้วแล้วก็ส่วนลดเนี่ยเราได้ถึง
Okay.
70% เลยนั่นเองหรือเพื่อนๆได้มากกว่านี้ขิงใต้คอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะฮะนี่อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วอันดับแรกฝากกดไลค์กดติดตามใครใจดีฝากคอมเมนต์ให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ Epic กับ Legend ก็เอา Legend ไปเลยครับด้วยความเร็วสูงฮะเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับเรากดทั้งหมดได้5ครั้งนะปรึบใบแรกครับ ครั้งละ2 พาว ได้มาตั๋วมา71ตั๋วครับ ครั้งที่2ครับ ปังครั้งที่2โอ้โห67ตั๋วครับ ครั้งที่3ครับ65ตั๋วแต่ว่าเราไม่ได้การบวก8เลยนะคือเอาง่ายเหมือนการข้างในนี้เหมือนไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะ ไปครับ66ตัวส่วนมากเลยมันอยู่ประมาณ60กว่าตัวดีแหละครั้งสุดท้ายครับ 10,000 พอดี ปรืบ บวก8ไม่ออกครับผมแล้วก็เรามารับตรงนี้ด้วยนี่ให้มันได้ครบครับเอาละใบสุดท้ายลดครั้งเดียวเราก็เลือกไปก่อนเลยโอเคแลกไปแล้วก็ฝั่งซ้ายเราแลกได้1ครั้งนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ได้การ์ดใบนี้ด้วย ใบนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นใบนี้ด้วยครับ แล้วก็ข้างล่างเราเลือกตามนี้แนะนำว่าเลือกให้ถูกนะครับในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะครับดีครับสวัสดีบัตปาโตด้วยครับผมนี่เราก็เลือกเอาตามเนี้ยชัวร์สุดแล้วนะฮะไป กดรับทั้งหมดไปเลยครับนี่ปี Journeyman นะจัดไปเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันเลยครับดูซิว่าเงินเพียวๆเนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่เงินเนี่ยอ๋อเราได้มาประมาณ1.6 ล้านเองเอ้าไม่เยอะนี่ว่ะ เอ้ากิจนี้มันได้เงินไม่เยอะเหรอผมเห็นยูเซวิ่งมาหาพี่นะพูดจริงไหมเนี่ยถ้าได้ยูเซไปเลยแบงค์แดงไปเดี๋ยวเอาให้กิจนี้เงินไม่เยอะนะได้เงินมาประมาณเดี๋ยวก่อนนะ77กับ93เป็น1.6 ล้านได้มา1.6 ล้านเองนะน้อยมากๆนะนี่ได้เงิน1.6 ล้านครับแล้วก็กราฟบวก8 1 2 3 4 5 6ได้มา7ใบครับโอ้ดินเหยินยืนเกาไข่รอพี่แล้วโอเคใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเหมือนที่บอกครับคนละ1ไลค์ครับผมกับคนที่คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เอาง่ายๆคือตอนนี้เราเพิ่งกลับมาทำช่องขอละให้มันขึ้น feed นิดนึงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดตามคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าเน้นเงินครับเน้นตัวนี่พูดดีไปเราเปิดไปแรกก่อนครับนั่นแหละช่วยกันทำมาหากินทุกคนเรากลับมาละเราเปิดแบบชิวๆไปก่อนเราแบบไม่ต้องกลัวเนี้ยเป็นปี GRU ครับโอ้ เบนเซ ใบนี้แล้วกันครับ ได้ลุ้น1-3นะ คืออันนี้มันก็จะบวก5ก็ไม่บวก5นะ งงกับเขาเหมือนกันนะ ในปีเจียยูบุสเกตโอ้ลีกสเปนทั้งนั้นเลยว่ะ เอาเป็น ใบนี้แล้วกัน top 50ครับให้มาฟรีๆก็ไม่ต้องคัดหรอกมั้งครับก็ไปเลยครับใบนี้วีนี้ไปน้องไปเอาเลิกเอาชัยว่ะ เราเลิกเอาชัยว่ะ walk out ครับเยอรมันแบ็กซ้ายรวมครับผมรวมครับผมรวมครับผมแสนเดียว118แล้วก็โอเคถือว่าราคาดีราคาดี รอดูเศรษฐีใหม่ครับสาธุครับถ้าได้จริงก็เท่เลยแหละครับผมตอนนี้การ์ดมีแค่นี้1 2 3 4 5แล้วก็6กับใบนี้นะครับเอ้ยกับ7 7 7ใบครับ งั้นเราเปิดสัก ใบนี้ก่อนละกันมั้ง แต่ละใบนี้ช่างยากจริงๆใบนี้ CC 23 Hard Worker Home Goal คือปีเก่าล้วนอะ ปีเก่าล้วนอะ CC ไป เก่าล้วนเก่าล้วนครับปีนี้ไม่ต้องไปลุ้นอะไรยากเลยนะเนี่ยใบเนี้ย โอ้โหไม่ walk เอาด้วย บาเดียชิลครับโอ้โหแล้ว 8,000 ล้านโคตรถูก โอ้ก็ให้น้อยเกินดูดิ รอดูฟอร์รันครับก่อนจะไปฟอร์รันเอานี้ก่อนเลยครับบาเดียชิลเนี่ย มานำถั่วอะไรล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคิว โอ้โหบาเดียชิลเนี่ยดูดิครับ ดูดิครับดูมันให้ผมสิ มันจะไปรอดยังไงวะนี่ เอาใบนี้หน่อยละกันมี2ใบเนี่ยเอา มันจะได้สักใบไหมล่ะ จะได้สักใบไหมล่ะ CC DC 23 Hard Worker ครับ1ใบไปก่อน1ใบไปก่อนขอบคุณกดไลค์ด้วยครับผมเรามาเป็น DC ครับโอ้โหประเทศก็ไม่รู้จักและประตูด้วยเอ้ยโอบักเหรอเนี่ย โอบักบวก8ไปครับผมโอ้โห126เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเคถ้าได้เกิน124เนี่ยถือว่าดวงดีแล้วเพราะว่าเปิดมากสุดนี่ไม่ค่อยได้พลังเท่าไหร่โอเคโอเคใบนี้มาถือว่ามาดีโอ้ตอนแรกเห็นประเทศมาคือตกใจอ่ะ เข้า full ดิ full team อะ full market ดิครับผมมาทำถั่วอะไรล่ะไม่ได้ทำแอดมาริดอ่ะ ยานโอบรักอ่ะเข้า full ดิเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้ก็ไม่แย่ไม่แย่ครับยานโอบรักแต่คือ DC การ์ดมันสวยนะ การ์ดมันสวยนะ DC อ่ะ ไม่แย่ไม่แย่ถือว่าดีครับผมถือว่าดีครับผม ไปครับใบต่อมาปรืบโอ้ปีอะไรเนาะนี่ อุ้ย DC อีกแล้วเหรอเวลไงครับเวลกลางลุกครับโอ้โหคาร์ดิฟซิตี้ใครวะเนี่ย อารอนโอ้โหอารอนแรมซี่อ่ะ ผมไม่รู้จักเลยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงไม่รู้นะว่าอารอนแรมซี่ไปอยู่ทีมคาร์ดิฟซิตี้อ่ะแต่ก่อนนี้ก็เรียกว่าตัวเทพอาร์เซนอลเลยนะครับ เฮ้ยใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้อารอนแรมซี่ครับไม่แย่เอ้ยแต่ว่า6-8เราได้8นี่ถือว่าโอเคนะเพราะตอนนั้นเราเปิด6-8ได้แต่บวก6อ่ะโอเคใบนี้ โอเคมีปัญหามีปัญหามีกลิ่นนะมีกลิ่นนะใบนี้6-8 23U กับ DC เอา DC แล้วกัน 23U เปิดมาเยอะแล้วไปครับ อ๋อ DC แล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เอาละครับ23 U ครับสเปนครับกองหลังฮะแล้ว ทีมอะไรวะน่ะน่ะโอ้โหนาโชหนักเลย นาโชโอ้โหเนี่ยดูดิดูดินาโช นาโช โชเดียวที่รู้จักคือนาโชชีสนะครับผม แล้วไปอยู่เล่นกันที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้นี่แหละเหลือแค่การ์ด4ใบแล้วตอนนี้ เอาใบเยอะๆนี่ก่อนแล้วกัน การันตีคือแบบ พลังขั้นต่ำคือ119ครับผมอ่ะทุกคนเลือกปีมาใบนี้ ขอ DC แล้วกันขอ DC แล้วกัน ไป กรูจุกรู DC ครับผม เป็นไอ้ DC จริงครับอังกฤษกลางลูก ใครวะ เจอหลาดดีครับผม ได้เล่นเนี้ยได้เล่นเนี้ยโอเค ได้เล่นนะครับผมได้เล่นครับผมเจอหลาดอ่ะถ้าเจอหลาดได้เล่นครับ ได้ใช้ครับผม ถ้าเจอหลาดได้เล่นครับได้ทำริเวอร์ต่อครับใช่ครับได้เล่นครับเอ้ยพูดถึงหลุด rate นะใบนี้อ่ะจริงไหมเนี่ยเฮ้ย126เลยเหรอเฮ้ยที่จริงเอาพูดจริงมันมีคนนึงบอกว่าที่พี่ทำคลิปไอ้5กองหน้าไปล่าสุดใครได้ดูบ้างได้ดูใช่ไหมนั่นแหละมีคนมาถามเคยเล่นจริงๆหรือเปล่ามาแนะนำอ่ะโอ้โหกูนี่อยากจะพิมพ์ด่ากลับนะแต่ในคอมเมนต์เราก็บอกอ๋อครับผมถ้ากูไม่เคยเล่นกูมันจะมานั่งบอกทำไมวะ R9TM ก็มีคลิปให้ดูอยู่ R9UT ก็ซื้อมาให้ดูอยู่ก็เลยงงเอ๊ะคนเหล่านี้มันไหวไหมวะเนี่ยฮะโถเอ้ยคือเอาจริงนะเหมือนที่เคยบอกคือถ้าตัวไหนเราไม่เคยเล่นเราจะไม่เป็นแนะนำหรอกเพราะว่าเราไม่เคยเล่นถูกต้องไหมถ้าดูจาก stat มันก็ดูได้ขณะนี้แอดมินได้เพิ่ม rate แล้วนะคะผู้เดียวไป200ตัวเนี้ยไปใบแรกเพิ่ม rate ไหนดูดิวินี้ดิ วินี้ดิวินี้ขอประเทศก่อนบราซิลมาหนู เยอรมันครับโอ้โหประตู โหสเกเต้น สเกเต้นโอ้โหแต่ละคนพิมพ์มาทักบอก GM เพิ่ม rate นี่มันลด rate นี่ มันลด rate นี่นะบอกเพิ่ม rate วะ เนอะขอบคุณนะ GM แต่ทีหลังไม่ต้องโหสวยโหแม่งกองแช่งนี่หว่า แม่งกองแช่งนี่หว่าเราก็นึกว่าจะรักเราจริงๆคุณเป็นกองแช่งนี่ ถ้ากิจนี้เป็นกิจสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้วนะครับคุณขาดคนเติมไปทุกกิจ10,000นะครับผมบอกให้ ทำให้มันดีทำให้มันได้จัดไปหน่อยครับชื่อว่าหน้ามาการีน่านะครับผมเมื่อก่อนนะเส้นสนามนะครับผมเส้นสนาม FIFA Online 4 FC Online อ่ะประเทศมาอังกฤษโอ้โหอังกฤษแบ็คโอ้โห วอลเกอร์ โอ้โหเรียวโอ้โห123จริง123จริง123จริงเลียวลูวิส เลียวเลวิส123จริง โอ้โหใบนี้ถือว่าเกลือนะเนี่ยโอ้โหบ่อเลยเนี่ยพี่แกหลังๆมาเนี่ยเล่นกลางลงกลางรับนะกลางรับแบ็คขวาอย่างเงี้ยโอ้โห FC Online FIFA Online 4 FO4 ต้องการตัวเขาเลยเนี่ยไอหมอเนี่ยนึกว่าวอลเกอร์ถ้าวอลเกอร์121จริงเหรอไอเนี่ยลูกรักเป๊ปเฮ้ยแต่วอลเกอร์ไปมิลานแล้วใบหน้าหวานเจี๊ยบแน่นอนพี่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าข้างในนะเขาเรียกว่าหน้าอ่อนเอาไหมเอาหนมไหมหนมอะไรอ่ะหนมนะจะรั่วดิ ไปหนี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 ซิตี้นี่ใบสุดท้ายแล้วใบนี้ครับผมตำนานนี่ที่ยังมีลมหายใจเลยครับคือตอนนี้คือเจอหลาดแพงสุดอะ เดี๋ยวช่วยคัด มันต้องคัดด้วยเหรอวะ ต้องคัดไหมใบเนี้ยโอ้ต้องคัดนะเนี่ย โอ้ใบนี้ต้องคัดนะเนี่ย โอ้ ต้องคัดเราต้องคัดออกหมดเลยนะเนี่ย โยปาแปงโอ้ถ้าได้ปาแปงมาก็ได้2ไกลเลยนะเนี่ยคาโตน่าฟอร์รันคาร์ลอสลิเบรี่ ซอยคอฟฟูเต้ยายาตูเร่ลูซิโอบลองชิโนราเวรันรวยยังครับการ์ดก่อนหน้านี้ได้เจอหลาดีซีบวก8ไปเสียล้านอ่ะ โอ้มันจะได้อะไรวะใบเนี้ยทำไมตื่นเต้นขนาดเนี้ยโอ้แต่ถ้าให้3ตัวบนนี่129นะพลังอ่ะเหยินมาแน่ครับได้ตัวท้ายอ่ะตัวโอ้โห ถ้าอยู่ใกล้ๆนี้เอ้ยแต่ก็ยังดีอลิเซ่อย่างนั้นได้ใช้อ่ะเอาไอเต้ได้อย่างนั้นได้ใช้อ่ะเอาสองตัวนี้อย่างนั้นได้ใช้ธงบราซิลมาแล้วเฮียโอ้โหบราซิลมีใครแม่งบราซิลก็เนี่ย <laughs> ขอดูดิเฮ้ยบราซิลมันมีอันนี้อีกนี่ไอ ไอเหยิน ไป บราซิลไอเหยิน ไอเหยิน โอ้โห
เอ้ยแต่ก็ยังดีอะดีเซ่อย่างน้อยได้ใช้อะเอาเออ
ดวงกูทำด้วยอะไรเนี่ย ดวงกูทำด้วยอะไรเนี่ยอย่างเฮียเลยดวงนี้ เฮียอยากได้ไงโอ้ก็ กูซื้อเอาก็ได้ก็ล้านกว่าอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้ได้ใช้อยู่นี่ได้ใช้ครับผม โอ้โห ลิเวอร์ทั้งใจและทั้งเกมแล้วแม่งออกมาในเกมด้วยกูเห็นนอร์เวย์พวกกูพอเลยกูไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะนอร์เวย์อ่ะ ตัวเดียวเลย ลิเซ่ครับผม เป็นเหนื่อยและท้อ โอ้ยดูมีเจอราละแพงสุดอะ เดี๋ยวนะ7 ล้านล้าน8 ล้าน 9 ล้านประมาณกิจนี้ได้มา11 ล้านล้านน่ะ <laughs> กิจนี้ได้มา11 ล้านล้านครับโอ้เอาย้ายเข้าไปเอาไปย้ายเข้าไปครับผมเอาล่ะไงก็ถ้าใครอยากจะฝากเปิดก็ทักมาได้นะเปิดฟรีมีค่าใช้จ่ายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ